ขอเวลานอกเวลานอกแป๊บเดียว เอาละฟังนะข้าจะให้โอกาสพวกแกคิดทบทวนเป็นครั้งสุดท้าย และถ้าพวกแกไม่อยากคิดทบทวนใหม่ ข้าจะทบทวนเองว่าควรจะทบทวนใหม่ดีไหม ต้องให้มันได้อย่างนี้สิ แจ๋ว เอาแล้วฟังให้ดีนะเมืองนี้ต้องยกเครื่องใหม่เพราะแรงโก้มาเยือนแล้วฟังกฎใหม่นะทุกเช้ารองเท้าข้าต้องมันกาแฟต้องร้อนแกล้มาต้องโกไม่ว่าทำอะไร
อย่าบังอาจมาสบตา
อย่าได้มาเกะกะขวางตาข้าเด็ดขาดซึ่งหมายถึงพื้นที่
บักแรงโก้
มันทำอะไรของ
มองเห็นของกล้วย
ก็พี่แก
มันน่ะ
ของสายตาตามมุมตั้งแต่ยอด 90 องศา
ไม่กลัวใครคงกำลังด่าสั่งสอนไอ้นกนั่น
เห็นข้าเดินมาจงหลีกทางข้าน่ะเดินก้าวใหญ่ไม่อยากให้พวกมันบ้านอย่างพวกแกทำน้ำลายกระเด็นมาโดน เพราะว่าไม่อยากจะให้มีเรื่องผิดใจกันเราควรจะร่วมด้วยช่วยกันเป็นหนึ่งเดียวฉะนั้นตอนนี้อยากให้ทุกคนออกมารวมพลข้างนอกเข้าแถวตอนรอไว้ขอมาโฆษณาแป๊บนึง
เขาเข้าไปทำอะไรนะ
ข้าว่าเขาไปทิ้งบอมชัวร์
ไม่แล้วไม่เอาก็ได้
เฮ้ยมานี่ตรงนี้มองเห็น
ที่เห็นอยู่โน่นไง
ทำไมต้องไล่กวดนกเหยี่ยวอ่ะ
สั่งสอนมันเลยแรงโก้
ไม่
ตะกี้เห็นบ่
เขาขายตัวนี้เหรอ หมอว่ายังไง
เหยี่ยวตัวนี้ มันตายแล้ว
แจ๋วรีบเอาลงหม้อเลยดีกว่า
ข้ามันด้วยกระสุนนัดเดียว
เหมือนกับที่เล่าในร้าน คราวนี้แหละที่เราจะมีผู้กล้าประจำเมือง
คนที่ไม่ลงเอยในหลุม
ได้เลิกผู้กล้าเข้าพบผู้ว่าแล้ว
ได้ยินไหมแรงโกคุณจะได้ไปพบผู้ว่า
เฮดังๆให้กับแรงโก
ด้วยเหตุฉะนี้ผู้แปลกหน้าจึงได้กลายเป็นขวัญใจที่เหล่าสหายใหม่สรรเสริญ จมดิ่งผู้คนลงในวุ้นวาคาโมเล่แห่งภาพมายาของเขา
แล้วมันจะตายเมื่อไหร่
ใกล้แล้วอมิโก้ใกล้แล้ว
ที่ของฉันนะ ฉันมาเพื่อจะรักษาที่ไว้ไม่ใช่ขาย
ต้องมีทางออกที่สมเหตุสมผลสินะลองคุยกับท่านดูก่อนเถอะเฮ้ย ถั่วน้อยจะไปไหนถั่วน้อย
ท่านผู้ว่าว่างให้พบแล้ว
น้ำไงคุณแรงโก น้ำไง ไม่มีน้ำก็เหลือแต่ธุลีแห่งเถ้าซาก แต่ถ้ามีน้ำ จึงมีชีวิต <laughs> ดูพวกมันสิชีวิตไร้ทางเลือกมีน้ำทางไหนก็ไปทางนั้น นี่ละกฎเหล็กแห่งชีวิตทะเลทราย ใครคุมน้ำได้ก็ควบคุมได้ทุกๆสิ่ง แต่เธอคงรู้อยู่แล้วเพราะเธอเป็นถึงผู้กล้าจากดินแดนตะวันตก
อ๋อใช่ตะวันตกมัน สุดยอด
นี่จากคลังส่วนตัวฉันเองน้ำฝนชั้นเยี่ยมจากคลังมหาอุทกภัย ไม่ใช่จากยุคโนอาห์นะฉันไม่ได้แก่ขนาดนั้นซะหน่อย
มีอำนาจก็มีสิทธิพิเศษแหละ
พูดได้ดีไอ้หลานชาย แต่สิทธิพิเศษมาพ่วงด้วยความรับผิดชอบ
เออ
แม่ฉันได้เป็นผู้ว่าที่นี่ตั้งแต่ยังไม่เป็นเมือง และไม่ได้เป็นแค่ผู้เฒ่าเต่าช่างอ่อนไหวตัวหนึ่ง แต่ฉันว่าเมืองนี้ยังพอมีอนาคตอยู่ และอยากให้เธอมาช่วยกัน แต่เมืองดิน
แต่เมืองดิน
เห็นหรือเปล่าคุณแรงโก้เราเพื่อนพ้องน้องพี่ฉัน ชีวิตสุดแสนกันดารกันดารเหลือใจ รู้ไหมเขาอยู่รอดแต่ละวันไปได้ยังไง ด้วยความเชื่อ ด้วยความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งจะดีขึ้น ด้วยความเชื่อว่าที่สุดจะต้องเจอแหล่งน้ำเชื่อมั่นแม้ทุกสัญญาณจะบ่งชี้ตรงกันข้ามว่าวันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ คนต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ซึ่งตอนนี้ พวกเขาศรัทธาเธอ